ได้ไหมถ้าฉันจะบอกว่ารักเธอ เก็บไว้มานาน เก็บไว้คนเดียว และก็รู้ว่ามันไม่ควรเธอพูดไป ก็รู้ตัวดี เป็นได้แค่นี้ก็ดีทั้งเท่าไร อย่าคิดอะไรไปเกินกว่านี้เลย แต่วันนี้มันดูช่างยากเย็น ความรักมันเต็มข้างในใจ ห้ามมันยังไงก็ไม่ไหว No ไม่รู้ต้องทำอย่างไร เก็บเอาไว้ไม่ได้อีกแล้ว วันนี้หัวใจไม่เหลือที่พอให้ซ่อนมัน ความรักมันเกินจะเก็บไว้ มันต้องทำอะไรสักอย่าง ได้ไหมถ้าฉันจะบอกว่ารักเธอ ไม่รู้ใจเธอ จะคิดยังไง รู้แค่ใจมันมีแต่คำนะว่ารักเธอ ไม่ขออะไร แค่ขอให้รู้ว่าคนใกล้ๆเธอ แอบรักเธอจนหมดหัวใจ แต่วันนี้มันดูช่างยากเย็น ความรักมันเต็มข้างในใจ ห้ามมันยังไงก็ไม่ไหว No ไม่รู้ต้องทำอย่างไร เก็บเอาไว้ไม่ได้อีกแล้ว วันนี้หัวใจไม่เหลือที่พอให้ซ่อนมัน ความรักมันเกินจะเก็บไว้ มันต้องทำอะไรสักอย่าง ได้ไหมถ้าฉันจะบอกว่ารักเธอ ได้ไหมถ้าฉันจะบอกว่ารักเธอ